สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับโอโลโน่ Channel ครับผม สำหรับมื้อนี้ผมมีอิหยังมาฝากพี่ต้อนน้องกันครับ มาเบิ่งกันเลยครับผม มื้อนี้ผมก้อยหมากลิ้นฟ้าครับ แล้วก็มีแคบหมูครับผม ก้อยหมากลิ้นฟ้าเผ็ดครับนี่ น้ำปลาร้าหอมๆครับผม นี่ครับ มาพร้อมกับผักเป็นสวนคือเก่าแล้วครับ นี่ นี่ครับ ผักกวางตุ้งครับ แล้วก็มีสลัดอิหยังบ่รู้ ผมก็บ่จักชื่อกันครับ นี่ผักกาดหินนะครับ ผักสามอย่างคือเก่าครับพี่น้องครับ กะบ่เว้าโดนครับพี่น้อง บ่เว้าหลายครับ มันสิบ่ได้กินครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามากินนำกันเลยครับ มา ก่อนอื่นกะฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ แจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ มา บ่เว้าหลายครับพี่น้อง บ่เว้าโดนพร้อมครับ เดี๋ยวมันสิบ่ได้กินครับ มันสิบูดก่อนครับพี่น้อง มา มาครับ มากินนำกันครับพี่น้องครับ นี่ ก้อยหมากลิ้นฟ้านี่ เทื่อแรกครับพี่น้อง เทื่อแรกในชีวิตเลยก็ได้ครับ เคยได้ยินแต่ชื่อครับ เคยเห็นแต่ในคลิปผู้อื่นครับผม นี่ครับ เบิ่งคำแรก คำเข้าคุยเลยครับนี่ ได้การครับพี่น้อง อันนี้ก็ขม อันนี้ก็ขมหินครับ เข้ากันคักครับ บ้านผมนี่เอิ้นหมากลิ้นฟ้านะครับเนาะ แต่ว่าภาษากลางนี่น่าจะเป็นเพกาประมาณนี้เนาะพี่น้อง หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากลิ้นไม้ประมาณนี้พี่น้อง กินกับแคบหมูนี่ก็เข้ากันเด้ ผมลองเบิ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่นะครับ ไปลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีเทคนิค มีวิธีที่สิบ่ให้หมากลิ้นฟ้าขมนี่บอกแหน่เด้อครับ ผมรู้สึกว่ามันสิขมอยู่ครับ พี่น้องครับ ตอนผมเฮ็ดน่ะ ผมก็แค่ชิมเนาะครับเนาะ มันก็บ่ขมปานใดพี่น้อง แต่เว้าพื้นนี่ ถ้ากินกับแนวอื่นนี่มันก็ขมอยู่แล้ว แต่มันต้องมีวิธีครับพี่น้อง ที่สิเฮ็ดบ่ให้มันขม เอาไปทอด โรยรสดีก่อน ค่อยเอามาก้อยก็ได้เนาะพี่น้อง ผมคิดว่าเด้อเนี่ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมสู้บ่ได้อีหลีครับ มันขมเกินครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีเทคนิควิธีแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้เด้อครับพี่น้อง แม่นครับ คือมันขมเกินครับ แต่สำหรับผมนี่ ผมเคยทอด ทอดแล้วก็เอารสดีโรยเนาะครับเนาะ มันจะออกหวานนิดนึง แต่นี่ผมใส่น้ำตาลลงไปมันก็ติดขมจักหน่อยครับพี่น้อง ผมก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ให้พี่น้องคอมเมนต์มาใต้คลิปแหน่เด้อครับ ว่าวิธีก้อยหมากลิ้นฟ้านี่เป็นจั่งใด เพราะว่าผมก็บ่ได้เสิร์ช Google บ่ได้เสิร์ช YouTube เบิ่งเลยครับ คือว่าจับผิดจับถูกเฮ็ดเลยนะครับ ใส่เครื่องก้อยธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าหอมก็ใส่ก้อยใส่ลาบเฮานี่แหละครับ แต่ว่าผมเพิ่มมานี่ก็คือน้ำตาลเข้าไปนิดนึงเนาะครับเนาะ แต่ก็ตัดขมบ่ได้ครับพี่น้อง ก็คือว่าผมสู้บ่ไหวอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งผักครับพี่น้อง กินข้าวได้สามคำสี่คำนี่แหละ ผักก็ยังคือเก่าครับ แคบหมูเบิดครับ แนวมันกินง่าย เบิดครับพี่น้อง แต่ว่าก้อยหมากลิ้นฟ้าของเฮานี่ ที่ผมเฮ็ดมานี่บ่เบิดครับพี่น้อง สู้บ่ไหวอีหลี มันขมครับ จั่งใดก็คลิปนี้ที่สั้นก็ฝากขอโทษขออภัย แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อครับเด้อ วิธีแก้ปัญหาของการก้อยหมากลิ้นฟ้านี่เฮ็ดจั่งใด ต้องเอาไปแช่อิหยังบ่หรือเปล่า ประมาณนี้เนาะครับ เพราะว่า มันบ่คือกินลาบ มันบ่คือกินกับก้อยงัว ลาบงัว หรือว่ากินกับป่นประมาณนี้เนาะ มันบ่คือกันครับ อันนี้คุ้ยเข้าไป เอาขึ้นมานี่ ขมเบิดเลยครับพี่น้อง ถึงจะใส่เครื่องปรุงก็ซ่าง แต่ว่าบางคนนี่ก็อาจจะกินได้เนาะ แต่ผมบ่ได้ครับ บ่ได้อีหลีครับ อาจจะมีวิธีที่แบบว่าที่จะปรุงบ่ให้มันขมก็ได้ จั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเอามาก้อยใหม่ครับพี่น้อง ผมจะศึกษามาดีๆกว่านี้ว่า วิธีที่ก้อยแล้วมันบ่ขมนี่เป็นแบบใด เฮ็ดแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมสิมากินให้พี่น้องเบิ่งให้มันเบิดนะครับเนาะ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่เว้าโดนครับพี่น้อง สู้บ่ได้อีหลีครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องมา ณ หม่องนี้นะครับเนาะ จั่งใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกับโอโลโน Channel ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ ขอโทษพี่น้องหลายๆครับผม สวัสดีครับ